ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทางชัยชุมแพ แบ่งปันแนวทาง จับคู่สองตัวล่าง ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันสามห้า สามหก สองห้า สองหก สามห้า สามหก สองห้า สองหกนะ แบ่งปันสี่ชุดนะแบ่งปันสี่ชุดเป็นแนวทาง แนวทางคู่สองตัวล่าง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยบน ท่านนี้ก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันแปดตัวนะท่านเดี๋ยวท่านหลักสิบบนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ สิบบนเอกตะ สิบบนเอกตะ ก็แบ่งปัน อดีตผ่านนะท่าน สอง สาม หกพัน สอง ศูนย์ เก้าพัน แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสาม สี่ เจ็ดนะสาม สี่ เจ็ด ดึงเจ็ดนะดึงเจ็ดนะสาม สี่ เจ็ดดึงเจ็ด ก็ขอบคุณแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสูตรสามตัว ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แปดหกสาม สองศูนย์เก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สามหกแปด และก็หกแปด สามหกแปดและก็หกแปด หกสาม หกสามสามแปด ก็แบ่งปัน สามคู่นะท่านแบ่งปันสามคู่ให้พิจารณาและก็ชุดเดียวสามตัว ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เด่นสองสูตรชนล่างนะ สูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สอง ก็ แบ่งปัน สูตรที่หนึ่งแปดสองสูตรที่สองหนึ่งสองชนสอง สูตรที่สองชนสองนะ ชนสองตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางร้อยสิบหน่วย แบ่งปันสองสามสองสามนะ ท่านผู้ชมอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองสาม สองสาม ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมใบนี้ นคกหนุ่มขอนแก่น แบ่งปันหก เจ็ดแปดนะ แบ่งปันหกแบ่งปันเจ็ดแบ่งปันแปด ก็ แบ่งปัน เบ่งปันสามตัวเลขกำลังวันสุด ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับ เบ่งปันท่านเด่นล่าง เบบ เบบชูนะท่านบางครั้งหลายตัวบางครั้งก็น้อยตัว ก็แบ่งปัน ห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง สี่ตัวนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันทานถา แบ่งปันทานเด่นสอนอบูน สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้านะ ก็แบ่งปันสามตัวแล้วก็จับชุด สองเก้า สามเก้าหกสามเก้าสี่สามห้า สองศูนย์หกสองสามศูนย์สี่ศูนย์สามสี่หกเก้าศูนย์หกสามสองนะ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็ว ทันใจ ต่อไปกระผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดห้าสองเก้า สองเก้าเก้า ศูนย์เก้าหกแล้วก็สองเก้า แบ่งปันรวมสี่ชุดนะ แบ่งปันรวมสี่ชุดเป็นแนวทาง ไปต่อกันใบนี้ครับผม ใบนี้ก็กลมเกนุษ แนวทาง วิ่งบนล่าง ฝั่งซ้ายวิ่งบนและก็คู่สองตัว เบ่งปัน วิ่งเจ็ด คู่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง และก็ วิ่งศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ วิ่งล่างสาม คู่สามศูนย์ สามหก สามสอง สามเจ็ด แล้วก็วิ่งล่างหนึ่งคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะ ก็ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันทานบุญ ก็ แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ ก็แบ่งปันเด่นแปดกับเก้า จับคู่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่แปดแปดแปดเก้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์นะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผมข้อมูล แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้อีกหนึ่งแนวทาง แบ่งปันสองเก้าเก้า ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้า สองเก้าเก้า ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้านะ ก็เป็นแนวทาง ชุดสามตัวแล้วก็สองตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง แบบสามตัวนะท่านอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ห้าแปดศูนย์ สามตัวอดีตที่แล้วศูนย์สามห้าผ่านห้า ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทาง ดับสิบบน ก็แบ่งปันศูนย์ สองสี่หกเก้า ศูนย์สองสี่หกเก้านะ แบ่งปันห้าตัวดับ สิบบน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางบนล่างชุดบนล่าง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ เก้า เจ็ดแปดแปดเก้าเก้าเจ็ดนะ คู่บนล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดเดียว สามตัวตด นะท่านผู้ชม ซึ่งอดีตผ่านนะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม หกสี่หก หกสี่หกนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกสี่หกชุดเดียว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านขี่ท่านแก้ Runupบน สามศูนย์ สามศูนย์นะ แบ่งปัน แบ่งปันสองตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม